สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 12 มิถุนายน 2567 ที่องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย ตลาดสาขาลำพูน ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน นายเกรียง กรันตินันท์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดงานโครงการพัฒนารายได้ชุมชนยั่งยืนภาคเหนือ โดยมีผู้ช่วยรัฐมนตรีและคณะที่ปรึกษาร่วมงาน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ให้การต้อนรับและให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ของจังหวัดลำพูน ทั้งนี้องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยตลาดสาขาลำพูน จัดโครงการพัฒนารายได้ชุมชนยั่งยืนภาคเหนือ โดยองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน พัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนช่องทางการตลาดให้เป็นตลาดต้นแบบ โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนช่องทางการตลาด ส่งเสริมทักษะการประกอบอาชีพบนพื้นฐานของความถนัดและทรัพยากรท้องถิ่นของตลาดสาขาลำพูน ที่มีอยู่ให้เกิดรายได้ต่อชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีองค์ประกอบของตลาดมาตรฐาน Go Green 6G ซึ่งประกอบด้วย Green Products Green Price Green Place Green Process Green Power และ Green Partnership ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งให้ความสำคัญกับกิจกรรมการรณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร เพื่อต่อยอดตลาดสะอาดปราศจากโฟม ต่อยอดให้เกิดมาตรฐานตลาด อีกทั้งองค์การตลาดยังส่งเสริมและสนับสนุนระบายสินค้าล้นตลาดของจังหวัดต่างๆ โดยการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ในการระบายสินค้าให้อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว พร้อมทั้งส่งเสริมทักษะการประกอบอาชีพบนพื้นฐานของความถนัดและทรัพยากรท้องถิ่นของตลาดสาขาลำพูน ให้เกิดรายได้ต่อชุมชนอย่างยั่งยืน